ตา ตา ดู ดูแม่นี่ เร็ว เร็ว ตัง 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 ตังอยู่นี่ ตังสู้ตาย ตังสู้ตาย มา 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 เร็ว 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 ตาเอ้ย เอา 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 มา มา ตังเอ้ย ตา ไม่ตัง ตา ตาเอ้ย เร็ว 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 เอ้ย สู้น้องหน่อยดิ น้องหน่อย น้องหน่อย น้องตั้งท่าหน่อย ตั้งท่า ตั้งท่า โอ้ย ถ่ายไม่ทัน ถ่ายไม่ทัน เร็ว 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 อ่ะ ตกปลาก่อน ตกแมว ตกแมว ไม่ใช่ตกปลา ตกแมว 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 เร็ว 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 ตกแมว ตกแมว มาจีลูก มา เล่น เล่น เร็ว เอา เวลาแม่ไม่ถ่ายหนูก็ไม่เล่นอ่ะ อ่ะ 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 เอาปลาตกแมว ปลาตกแมว ปลาตกแมว อือหือ อ่ะ เร็วเร็ว ลุกขึ้น เร็ว อย่านอนเล่นเนี่ย ลุกขึ้น ลุก นิ่งนอง ตา ตาเอ้ย ตา เร็ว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  ลุกขึ้นดิ หนูนอนเล่นกันอย่าง โอ้โห ไอตัวนี้ก็ ตัวนี้สุดยอดน่ะ ไอลิงดำ ลิงดำ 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 เอา ลุกขึ้น จะนอนเล่นได้ไง ลูกเอ้ย มา ลุกขึ้น ลุกขึ้นแล้ว มา มา ลุกขึ้น ลุกขึ้น เร็ว ตกปลาก่อน ตกแมว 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 ไม่ใช่ตกปลาเนี่ย ตกแมว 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 เร็ว เร็ว สู้ตาย อ่ะ เร็ว เร็ว ไปไหนแล้ว มาทางนี้ดิ นี่มาเล่นทางนี้ อ่ะ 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 จะเล่นแบบเนี้ย อ่ะ แล้วแต่เธอ อ่ะ เอา ไป ไป ไปละ เอา เร็ว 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 <laughs> สนุกอยู่คนเดียวอะตังอะ เนอะ เอา เอา อุ้ย จุกไหมอะ ฮะ จุกไหม ฮะ ตัง จุกไหม ไป ไป เอา ลุกขึ้น ลุกขึ้น อย่านอนเล่น ลุกขึ้น ลุก อึบ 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 เร็ว ลุกขึ้นเร็ว อึบ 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 นู่น พี่ดำนู่น พี่ดำอยู่นู่น พี่ดำ พี่ดำสนใจไหม ดูพี่ดำ ดูพี่ดำก่อน หาพี่ดำก่อน พี่ดำสนใจไหมอะ โอ้ พี่ดำสนใจ เร็วเร็วเร็ว พี่ดำสนใจไหม พี่ดำสนใจไหม อ่ะ อ่ะ ไม่เอาอะ พี่ดำไม่เอา แม่อย่ามาเล่นกับหนู หนูเบื่อ ไอ้ตัวนี้ดีกว่า เอาตัวนี้ดีกว่า โอ้โห มาขยโยชน์